เออนี่กูวีนะทีททสิเฮาสิขึ้นแรงอ่ะไ <c oughs> ดมอน,นอบบด์สีเนาะครับสวัสดีท่านผู้ชม,นมนเน <c oughs> เาะว <c oughs> ันกกนีน้คือเก่าแหละม <c oughs> <c oughs> <c oughs> าเรีนเกมเก่าอยู่กับไอ้หน่อยแชนแนลคือเก่าฮ่าาสวเป็นไข่แล้วเด้อใ <c oughs> ส่สุดนี่แหละครับ สุดเซ็กซี่ไปเข้าไปลีนกันเลยเฮ้ยยังดาวเดียวเสร็จกรูดมันอยากเขาอยากเลยนะยจะเป็นจะไดยัยนมีแกล้ง่ลูอิดแล้วเนี่ยเนี่ยตาก เลินบอเป็้ยนเล่นไงมึงจะไว้ผมอเฮ้ยมีซีเวอร์นะ่ะไอ้เว้ยมีซีเวอร์เลยนะี่กูเมย์นั่นงผักเสียงอยู่นี่นี่เนาะจะไปสร้างอัดคลิปแล้วมัเวนะมมเบาบ่ไยน้นมันจะมันลื่อนไปด้วยด้วย อะไรวัดว่าต์ the fuck ใชไหมใช่ไหมแอตูกหปากนะจิ๊บโก้ท่นไทยอีไปลีกันีโอ้แม่มันดาแล้ว ไปเมิดลงมาลงมาใช่เมิดวะ่องนี่อ้าวเฮ้ยมันโกล่วาบ้าโปรโปรเฮ้ยมันมีโมเมนต์วัวมาบโอม่ามูินเดียรน ไปนำมาขึ้นไดมอนซีลินคือไก่เนี่เล่นอย่างไก่อ่ะอ้วัดซีเวอร์ซีเวอร์ก็มีในนี้ครับแถมทีมิเจอไดมอนไดซีเวอร์มาเสือกนะไอ้ <laughs> WHAT?! S <S <S โอ้ยสุดังัวได้เนากขอนี้ไม่ลิ้นเป็นบาวะ เอาชีเวอร์เขานำขึ้นจังไดยลินกับถั่ไดบอนซีเป็นไปบอดายเนี่ยนี่ก็คือชีบอดายคิวแล้วเนี่ยนี่โอ้ยมันออกมาเป็นหนีงหนน่งเป็นหนึ่งก็จะเป็น Sử dụng khá nhanh và phá h 중에 là pentru chị phụ ngữ reo, เรือสองคนสามต่อสองจังวันนี้ยิ่งฟ้าลินเอาลงมาทีเว้ยไม่ใช่เมือ่อวอปกนี่วะมึงหลีเป็นตัวเมืองเนาะออกมาซะดูไปกระต่ายให้หมอก Nó oh, song mà, mà Tại lục xong, lục xong Lục xong song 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 lục song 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 No no, no, no Mà, song không, song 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 cậu อแมนโบเล่นบอลทีหรือว่าหายเขา้ขาวเบกสชคชัยจางเข้ามาแล้วดินมุเป็นแล้ววางนี่นขึ้นด้วยที่มือตัวเองเหตุแบบอายนี่เหตุสีหนึ่งบัวบกหรือว่าตมันขึ้นก้อนขึ้นก้อนเหตุสีหนึ่งดีหรือ,ว,อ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 ,รอว่าต

อ๋อปดิคิวิักสีหน,นึ่งสะเหตุมันไดนไ่ยเอ๊ะอ้อฮ่าคนมันโหวเจอแรงขึ้นก่อนแล้วคนจะขึ้นแรงตรงยากเฮ็ดนี่นีน่แหละแบบอ้ายเนี่ยแรงขึ้นแน่นอนเิ้นมิจตอรดาวนี่หายเขาซุบ <laughs> เดี๋ย yeah. วถ้าอยากยังไงฮ็ดคลิปคืนฮีโรอิดก็คอมเมนต์มาเนาะชีฮ็ดคลิปคืนฮีโรอิดให้เบิง้งอยากเบิง้งบ่ข้าจะเบิ้งเลยชีดให้เบิง้บงบ่ยากซิร์นี่ง่ายๆชีคืนฮอตแกลนผลเบิง้งเอาชวนใหม่าเฉยๆถ่าพึ <gasps> ่งซื้อนะ คลิปนี้ก็เมื่องที้ยนเนาะท่าเสูรชมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดติดตามกดโอ้กดแชร์ด้วยนะครับบายบายไอโนอชชแนลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมบอก <laughs> อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ MNJ TV เอ้ยไม่ใช่เนะเว้ยอันนี้ไอโนอชชแนลซุ <c oughs> ่มไปกับไรซัง จบบริบูรณ์